โอ้สวัสดีครับ มาพบกับเฮียซันอีกแล้วครั่บ
อานี่นะครับ
One Minute Review
นี่นะครับ VS นะครับ VS ตัวนี้เป็น VS Dragon นะ เอาดูดูดูก่อน อันนี้มุมเฮียนะก้าวจับดีจับดีเนี่ย
อาอันนี้ก็เออสวยนะ
เกล็ดมังกรเกล็ดมังกร สวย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 
คือคือความไม้อะแบบดีไซน์มันสวยเลยอะเนาะใช่
ใช่ใช่ราคาพันเก้าร้อยเก้าสิบนะ
อา
คือในมุมในมุมผมนะ ในมุมเฮียใช่ปะ
อือฮึ
คือตัวเนี้ยจะใกล้กับ Assassin ที่สุดเนาะ ในมุมเฮียนั้นอะ
อืม
คือ
แต่ก็รู้สึกว่าหน้าไม้มันไม่ได้เร็วเท่าเนาะ
ใช่ไม่เร็วเท่า แต่ว่าเนี่ยก้าวดู
อืม
frame ดิด้านบนน่ะมันเล็กมากเลยนะ
อาใช่
เนี่ยเห็นปะข้างล่างนี่ก็เล็ก
อา
ใช่ปะ
ใช่ๆอาจจะไม่คมเท่าเนาะไม่คมเท่า
แล้วทีเนี้ยในมุมในมุม ไม่คมเท่าไม่คมเท่า คือถ้าในมุมเฮียเฮียรู้สึกเลยว่าตัวเนี้ย ตีแล้วอะ
อืม
control ลูกดี
ใช่ๆอะฮะอาจจะอาจจะด้วยก้าวอะก้าวอะเป็นคนที่ตีไม้หนักมาก่อนเนาะ
หน้าไม้นิ่ง เนาะ แล้วก็ อ่าใช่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 
แล้วก็อาจจะไม่ได้ตีไม้ที่มัน
แล้วพอตีตัวเนี้ยปุ๊บมันจะโหวงหน่อย
ใช่มันจะโหว่งๆนิดหนึ่งอา
แต่ถ้าเป็นสำหรับผมอะผมว่าตัวเนี้ย ตีปุ๊บอะมันคุมลูกอืมแล้วมันสะบัดแล้วมันแรงอะคือโอเค
เข้ามือเฮีย นะ
คือสำหรับเฮียเฮียไม่ได้ชอบมากกว่า Fortec
อือฮึ
เฮียชอบเหมือนกัน
อือฮึ
แต่ถ้าในเกมที่แบบเฮียรู้สึกว่าเฮียอยากตีสบายสบายอะ
อะฮะ
สบายสบายในมุมเฮียคือก้านอ่อนๆ
อาครับ
เฮียชอบ Fortec แต่อันเนี้ยถ้าเกิดเกมที่แบบเร่งๆหน่อยอะ
อะฮะ ก้านแบบแข็งขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
อ่า แล้วคุมลูกดีๆ
อา
วางลูกดีๆแปะลูกดีๆอะเฮียชอบตัวนี้
ครับผม อือฮึ อาครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เฮียชอบคือจังหวะเซฟกระชากอะ
เอออันนี้
แค่แบบปึ้งปุ๊บแล้วมันปึ้งปึ้ง
คือคือพูดง่ายๆว่าคนที่ชอบใช้ข้อมือดีกว่าเออใช่ไหมคนที่ชอบใช้ข้อมือจะแบบชอบไม้นี้อาแน่นอนครับ
เออใช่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  ชอบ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  แล้วก็ในมุมเฮียตีไม่ยากไม่ยากเลย
คือมันตีง่ายอะ
คือมันบอก balance สามร้อยแม่งโกหก
จริง
ตีแล้วเหมือนสองเก้าศูนย์สองเก้าห้า
คือ อาใช่หัวไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้หนักเลย
โอเคมากๆ โอเคมากๆ
เอออืม
happy เลยนะ happy มากๆครับพันเก้าร้อยเก้าสิบใช่คือถ้าเกิดเทียบแล้วอะคือ
อืมเฮียซันน่าจะชอบตัวนี้สุดๆอา
Assassin อะผมก็ชอบ แต่ว่าผมชอบ Fortec มากที่สุดก่อนหน้านี้แต่ตัวที่ผมไม่ชอบที่สุดคือ
อือฮึครับ
J Speed เจ็ดร้อย เพราะหัวหนัก
อือฮึ หัวหนักไป
แต่ว่าถ้าเกิดตอนเนี้ยกับตัวเนี้ยมันมันเหมือนว่า Fortec กับอันเนี้ยมันอยู่คนละ
ในบางบางมุมเนาะใช่ๆในวันที่เราชอบอาจจะตีด้วยกันสบายๆเราจะไป
บางมุม ใช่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  อืมถ้าอยากสบาย Fortec ดีกว่า
Fortec ดีกว่าเนาะ
แต่ถ้าวันไหนแบบอยาก control ลูกมันๆตัวนี้ตัวนี้
แล้ว มันๆหน่อยอา ตัวนี้ดีกว่า
จัดไปนะครับ